สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะพบกับเราอีกแล้วเช่นเคยสองคนแม่ลูกนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมนะกันสองคนแม่ลูกนะคะ
ครับผม
มาดูกันนะคะว่าเกมที่น้องบิ๊กโบ๊ทจะเล่นคืออะไรครับ
อูโน่
เขาเรียกว่าอูโน่นะคะ มันเป็นใบอย่างนี้นะคะอ่าจะมีตัวเลข แล้วก็ เป็นสีสีอย่างนี้นะคะ มาเล่นกันเลยอ่ะเดี๋ยวแม่โบจะแจกนะคะ กี่ตัวครับลูก
เจ็ดตัวครับ
เราจะเล่นกันบ่อยมากนะคะเจ็ดตัวแล้วลูกสองสี่หกน้องเท่าไหร่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเคเจ็ดเราจะเปิดไพ่มาตัวหนึ่งนะคะ จะเปิดใบมาตัวหนึ่ง ลงสีเหมือนกันนะคะ หรือว่าเลขเดียวกันแม่เออน้องก่อนครับ
น้องเหรอ
เดี๋ยวนะครับหยุดก่อนบิ๊กโบ๊ทลงนะคะ มันต้องลงสีเหลืองบิ๊กโบ๊ทลงอันนี้นะคะ หมายความว่า ก็ถึงต้องกลับไปหาอีก ก็คือบิ๊กโบ๊ทบิ๊กโบ๊ทลงเจ็ดนะคะ สีเหลืองแม่โบต้องลงเลขเจ็ดนะคะ หรือว่าลงสีเหลืองนะคะ แม่โบมีนี่ค่ะ โอเค ลงไป เห็นไหมคะ แม่โบลงเลขเจ็ดสีเหลือง บิ๊กโบ๊ทมีเลขเจ็ดสีเขียวนะคะบิ๊กโบ๊ทก็ลงไปนะคะ นี่เป็นสีเขียวหรือเลขเจ็ดนะคะแม่โบจะลงเป็นตัวนี้นะคะ ลงตัวนี้
No.
แล้วก็ แม่โบก็จะลงเลขหกนะคะ ก็คือสีเขียวลงไปค่ะ อ่าบิ๊กโบ๊ทลงสีเขียวเลขหนึ่งใช่ไหมคะ โอเคแม่ลง สีเขียวเลขศูนย์ บิ๊กโบ๊ทลงสีเขียวเลขหนึ่ง แม่โบลงสีเขียวเลขห้า โอ้ บิ๊กโบ๊ทลงนะคะ ถ้าเวลาเราลงแล้วเราเหลือไพ่ใบเดียวเหลือใบสุดท้ายนะคะ ต้องพูดว่าอูโนนะคะ นี่แบบนี้หมายความว่าแม่โบต้อง หยิบไพ่ สี่ใบนะคะ และบิ๊กโบ๊ทสามารถเลือกสีได้ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ What wünschst du? สาม
สีแดง ครับ
สีสีอะไรนะครับ
สีแดงครับ
สีแดง โอเค อูโน แม่โบมีสีนี้นะคะ
No!
โอเค สี่ใบ
Eins, zwei,
สนุกนะคะเล่นกัน
drei, vier. Oh,
Ich wünsche mir เรา
No.
อ่ะ เอ๊ะ นี่นะคะบิ๊กโบ๊ทลงตัวนี้อีก แม่โบต้องสี่ใบนะคะ
Gut.
ฮะ
Rot.
โรด
Wünschen mir gut.
แม่โบมีใบนี้นะคะแม่โบจะลงใบนี้ไป
No.
อีกบุญชนเมียเร็วสีเหลืองนะคะ
Aber nicht.
เอามีไหม
Nicht. Das nicht, nicht gerecht.
อ่าแม่โบก็ลงสีเหลืองนะคะพี่โบ๊ทไม่มีสีเหลืองเราก็ต้องลงสีเหลืองมีไหมครับไม่มีแม่โบจะลงสีแดงมีไหมครับพี่โบ๊ทเอาขนมมากินด้วยค่ะนี่ก็คือให้พี่โบ๊ทหยุดนะคะเอาซิเซน
Ey!
บิ๊กโบ๊ทไม่ลง Zwei Karte ziehen อันนี้ก็คือต้องดึงสองใบนะคะเปิดไพ่หยิบไพ่สองใบสามแม่โบลงสีแดงสามดูนะคะว่าใครจะชนะเราเล่นกันเกือบทุกวันนะคะพี่โบชอบมากมีไหมคะไม่มีแม่โบก็ไม่มีแม่โบก็ต้องเปิดไพ่อ่ะถ้าเป็นใบอย่างนี้ค่ะเราสามารถเลือกสีได้ว่าเราอยากได้สีอะไรนะคะ
Wer?
คิดก่อนว่าพี่โบ๊ทมีสีอะไร
Oi.
พี่โบ๊ทไม่มีฮ่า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 สีเหลืองพี่โบ๊ทไม่มีเอาต่อไปสีอะไรครับมีอะไรครับ
Nein.
แม่ก็ไม่มีครับ
Oh.
ไม่มีแม่ก็ไม่มีก็เดิมเนี่ยค่ะแป๊บนึงลูกอันนี้สีเขียวใช่ไหมไอ้สีสีเหลืองนะคะเลขสี่แต่ทีเนี้ยบิ๊กโบ๊ทมีสีเขียวเลขสี่ก็ลงได้เหมือนกันนะคะเลขเหมือนกันหรือสีเหมือนกันนะคะอ้าวต่อ
Ja.
ได้ Karte ziehen บิ๊กโบ๊ทต้องเอาสอง Uno Danke schön ชนะแล้วนะคะ
Nein!
แม่โบชนะ บิ๊กโบ๊ทมีการ์ดดีนะที่จริงอะแต่ว่าแพ้ ก็วันนี้นะคะเราไม่มีอะไรแล้วก็มาเล่นนะคะ ก็นี้นะคะชีวิตในประเทศเยอรมันเราก็มีความสุขเนอะลูกเนาะเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ ใครที่รักเราสองคนแม่ลูกต้องทำยังไงคะ
กดไลค์กดแชร์ครับ
แล้วกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย